จะกินข้าวแล้วเด้อ คนเดียว บ่กินหลายดอก ส่ำนี้ ต้มขมต้มขม ต้มขมคนเดียว เนาะ ข้าวก้อนหนึ่ง ไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวมันอ้วน ต้มขมต้มแซ่บ ขมอำลำดีดี ขมอำลำ อือหือ ต้มขมเจ้านี่แซ่บอยู่ แต่ซื้อมาเฮ็ดเองก็แซ่บ แต่เรือนนี่กินบ่เบิด แต่ว่ามักเฮ็ดมากกว่า กับข้าวต้องทำกินเอง แต่อันนี้อยากกินต้มขมก็เลยซื้อเข้ามากิน อืม ไอห่วยๆอยู่ อือหือ ขมแซ่บ สำหรับคนมักขี้เพี้ย อือหือ พกไว้ เดี๋ยวติดชิโผ พกไว้ อืม นี่ละของแซ่บ แต่ว่าสูตรปลาร้าสับบ่ได้หรอก ปลาร้าสับกับลวกผัก อือหือ มาเด้อผู้ใดอยาก เนาะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ จริงอ่ะมีเต็มอยู่แต่ว่าบ่อยากอยากกินนิดเดียว ต้มแซ่บเนี่ยต้องต้ม ใส่เตาถ่านเนาะ มันจั่งค่อยหอมจั่งค่อยเปื่อยดี ต้มใส่แก๊ส เปื่อยบ่ดี มันจะบ่คือต้มใส่เตาถ่าน เตาถ่านนี่รับรองเปื่อยอย่างแน่นอน เปื่อยดีด้วย เปื่อยดีนำ เตาถ่านมัก เฮ็ดอันนั้นคือกัน ขาหมูหนึ่ง ต้องเอามาย่างก่อนแล้วค่อยเอาไปต้ม เปื่อยดี ตุ๋นใส่เตาถ่าน อืม น้ำ น้ำเขาเข้มข้นอยู่ เข้มข้น มีทั้งไส้ มีทั้งไส้ ไม่ใช่ไส้หมูหรอก ไส้หมูมันก็อีกแบบ ใส่หมูใส่งัวเขามาใส่นำกัน หืม สงสัยหลานเลิกเรียนหรอ แป๊บ